สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัทโจยาชิไฮโดรจำกัดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำคือตู้เติมลมไนโตรเจนรุ่น เอ็น บี ศูนย์ศูนย์สาม สีฟ้าตัวนี้เลยค่ะ ความจุถังไนโตรเจนนะคะอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรค่ะ แรงดันลมเข้านะคะอยู่ที่ หกถึงแปด บาร์ค่ะ แรงดันลมไนโตรเจนนะคะอยู่ที่ หนึ่งถึงแปด บาร์ค่ะ ความบริสุทธิ์ไนโตรเจนนะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำลังการผลิตไนโตรเจนนะคะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาทีนะคะ ตัวนี้จะมีจอแสดงผลดิจิตอล แอล ซี ดี ให้ด้วยนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้นะคะใช้สำหรับการเติมลมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทุกชนิดนะคะ เติมลมได้อัตโนมัติตามค่าที่ตั้งไว้ได้เลยนะคะ ช่วยให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ช่างได้สาธิตวิธีการใช้งานและวิธีการบำรุงรักษากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ตู้เติมลมไนโตรเจนนะครับจะเป็นตู้เติมลมประเภทที่เขาเรียกว่าอัตโนมัตินะครับ ถ้าในชีวิตประจำวันนะครับของเราทุกคนนะครับ เราก็จะผ่านการใช้ตู้เติมลมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเปรียบตรงไหนก็เหมือนในปั๊มน้ำมันนะครับ
ค่ะ
ตู้เติมลมแบบอัตโนมัตินะครับ แต่โดยต่างออกไปนะครับ ตู้ตัวนี้จะเป็นไนโตรเจนนะครับ แต่ว่าระบบอัตโนมัติจะใช้เหมือนกันเลยนะคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับก็คือนำลมนะครับจากถังลมเราเนี่ยแหละครับเอามาทำการฟอกนะครับ แล้วก็มาดักความชื้นออกนะครับ เพื่อให้เป็นไนโตรเจนออกมานะครับนำไปสู่ล้อยานพาหนะเรานะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับคุณสมบัติหลักๆเลยก็คือผลิตไนโตรเจน เพื่อไปใช้งานในรถยนต์นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรื่องการตรวจระดับแรงดันนะครับคุณสมบัติของเขาเป็นอัตโนมัติเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับ จะต่างกันไม่เกินหนึ่ง พี เอสไอนะครับ
หนึ่ง ค่ะ
ก็คือค่อนข้างจะเสถียรเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีควบคุมและมี safety ต่างๆให้นะครับ ก็ที่เรามองเห็นนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ก็คือ body ของเขานะครับ ก็จะมีเกจวัดสองตัวนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะมีเป็น nameplate ไว้ตีให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น air pressure นะครับสถานะลมเข้านะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น เอ็น ทู นะครับ ก็จะเป็นแรงดันของตัวไนโตรเองนะครับ ที่อยู่ในถังภายในเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวในเครื่องจะมีถังเก็บลมอยู่ด้านในด้วยนะครับ ถังข้างในจะมีเก็บนะครับ เป็นแท้งนะครับ เพื่อไว้
ค่ะ
support หรือว่าเก็บไนโตรเพื่อไปใช้งานต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้นะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านขวานะครับมาอีกนะครับ ก็จะมีไฟสองตัวนะครับ ไฟตัวนี้นะครับจะเป็นไฟสถานะที่เขา แจ้งขึ้นมานะครับ ว่า solenoid ของเขาตัดต่อใช้งานนะครับ ก็คือว่า solenoid เขาจะไม่เปิดการทำงานตลอดเวลานะครับเพื่อไม่ให้มันเกิด
ค่ะ
overheat นะครับอย่างเช่นว่าเกิดไหม้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะมีไว้ตัดต่อให้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ มาอีกก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ ก็ปุ่มแรกนะครับเนี่ยฮะถ้าเรากดไปเลยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวนี้ปุ่มแรกนะครับก็คือเป็นโหมดเติมนะครับ
ค่ะ
โหมดเติมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ vac นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาด้านขวาจะเห็นคำว่า
ค่ะ
vacuum นะครับ ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยกดเข้ามาคำว่า vac จะขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดที่สำหรับ vacuum ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็น start stop นะครับ นี่ก็รู้อยู่ครับ ก็เริ่มทำงานกับหยุดการทำงานนะครับลูกศรขึ้นลงก็เป็นการตั้งค่าของปอนนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ก็ตั้งตามที่เราต้องการเลยเหมือนที่เราใช้งานทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการสามสิบสองเราก็ป้อนเข้าไปนะครับจากนั้นก็กดสตาร์ทนะครับหรือถ้ามีลมระยางเขาก็จะทำงานขึ้นมาเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังจะเป็น unit นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มที่สำหรับเอาไว้เลือกค่าเติมด้านหลังนะครับเนื่องจากอุปกรณ์นะครับส่งไปในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่เขาจะมีหน่วยการเติมที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอย่างเพื่อนบ้านเราก็จะใช้เป็นกิโลนะครับแบบนี้นะครับ
สามารถเปลี่ยนได้เลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่หรือจะเป็นบาร์นะครับหรือจะเป็น พี เอส ไอ หรือจะเป็นบาร์ได้หมดเลยนะครับเขาจะกดแล้วเขาจะวนไปแต่บ้านเรามันเป็น พี เอส ไอ อยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะอ่ามาด้านข้างก็จะมีสายไฟให้นะครับตัวนี้จะเป็นสายไฟ
ค่ะ
เอ ซี นะครับก็คือจะเป็นปลั๊กเสียบธรรมดาเลยนะครับก็สามารถเสียบเต้ารับกับบ้านเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
ใช้งานก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็เสียบเชื่อมต่อไปได้เลยสายก็จะเป็นปลั๊กคอมธรรมดาเนี่ยแหละครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับด้านข้างก็จะมีตัวกรองดักน้ำมาอีกหนึ่งอันนะครับตัวนี้จะเป็นดักแรงดันนะครับเพื่อไม่ให้เข้าเกินไปนะครับเพื่ออุปกรณ์จะไม่เสียหายนะครับแล้วก็จะมีดักน้ำในตัวนะครับด้านล่างนะครับต่อมาก็จะมีสายต่างๆนะครับช่องเสียบของ
ค่ะ ค่ะ
copper ต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็นแอร์นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายลมเข้านะครับตัวนี้นะครับซึ่งจะมาพร้อมกับสายลมชุดต่อนะครับอ่าเนี่ยฮะ
สายลมเข้าเขาจะมาให้มาห้าเมตรนะคะ
ใช่ครับสายชุดนี้ก็จะเป็นหัวสองฝั่งนะครับเพื่อนำมาเชื่อมต่อกับสายลมข้างนอกของเราได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้มาทั้งหมดห้าเมตรนะครับ
ค่ะ
อันที่สองนะครับ automatic ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายที่นำไปเติมลมในยานพาหนะเรานะครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ที่ให้มาสิบเมตรครับผมส่วน เอ็น ทู outlet ตัวนี้จะเป็นเชื่อมต่อจากถังเก็บไนโตรนะฮะเชื่อมมาตรงๆเลยนะสามารถนำสายข้างนอกเราเนี่ยเชื่อมต่ออีกเส้นหนึ่งเพื่อไปเติมแบบ
ค่ะ
manual นะครับตัวนี้เขาให้มาอีกเส้นหนึ่งนะครับและต่อมานะครับที่ให้มาก็คือเป็นชุดกรองนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็นกรองความชื้นลำดับสุดท้ายนะครับที่ก่อนจะไนโตรจะเข้าไปในยานพาหนะเรานะครับ
ค่ะ
นี่นี่ที่ที่ที่ให้มาก็ตรงนี้คือค่อนข้างจะดีเลยก็หลักๆคุณสมบัติก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับแล้วก็อุปกรณ์ของเครื่องก็มีเท่านี้การใช้งานนะครับก็หลักๆเลยนะครับที่เราดูอุปกรณ์ของเครื่องนี่นะครับเริ่มต้นเราก็เปิดสวิตช์เครื่องนะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับเปิดสวิตช์เครื่องนะครับปล่อยตัวเลขของเขา
ค่ะ ได้ค่ะ
run ไปให้ถึงอ่าตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะจากนั้นดูสถานะของแรงดันลมนะครับในตัวนะครับถ้าแรงดันลมไม่ขึ้นนะครับก็เปิดสายลมเข้าหรือไม่ก็ดูปั๊มลมนะครับ
ค่ะ
ให้ให้เข็มมันขึ้นเนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็ไนโตรเขาก็จะผลิตขึ้นมาเองนะครับหลังจากที่สถานะของไนโตรเจนพร้อมที่จะเติมลมแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับเห็นด้านล่างไหมครับเขาจะมีวาล์วมาให้ ตัวนี้ทำการเปิดทิ้งไปก่อนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับเพื่อเอาความชื้นที่เขายังกักเก็บไว้นะครับคายทิ้งทุกครั้งครับอย่าใช้งานต่อเนื่องนานๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดทุกครั้งแบบนี้ครับแค่นี้ก็พอนะครับจากนั้นมาที่หน้าจอนะครับตัวหน้าจอเองเนี่ยเราจะโหมดแรกก่อนเรายังไม่พูดถึง vacuum นะครับโหมดแรกก่อนก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นโหมด
ค่ะ
filling ก็คือเติมอย่างเดียวเนี่ยก็เหมือนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยเราขับรถเข้าปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งค่าปอนด์อย่างเดียวเลย เราต้องการเท่าไหร่สมมติผมต้องการสามสิบห้าแบบนี้นะครับเราก็ตั้งให้เป็นสามสิบห้าใช่ไหมครับดูด้านหลังเป็น พี เอส ไอ แล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วเราก็นำสายออกมาเสียบเข้ากับตัวล้อได้เลย อ่าแบบนี้นะครับ เราจำลองเป็นการใช้งานจริงเลยนะครับ
ค่ะ
มาถึงปุ๊บเราก็กดครับ
ตัวนี้ก็จะได้หัวหนีบไปด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นหัวฟรีนะครับจะไม่มี
ค่ะ
check valve ในตัวนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าหลายท่านอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับลูกค้าหลายท่านชอบซื้อหัวที่มี check valve มาใส่นะครับซึ่งมันจะใช้งานกับพวก automatic ไม่ได้นะครับแจ้งก่อนนะครับต้องเป็นหัวโล่งๆนะครับคือลมผ่านได้สะดวกนะครับจะไม่มี check valve ติดด้านในนะครับจิ้มเข้าไปครับ แบบนี้ครับล็อกไว้เลย
ค่ะ
ถ้าแรงดันในยางมีนะครับคือลมไม่รั่วนะครับลมในยางมีนะครับเขาจะไปเปิดการทำงานที่ตัวเครื่องเองแล้วเขาจะเติมอัตโนมัติเลยอ่าแบบนี้คือตัวเครื่องก็เรียบร้อยแล้วครับหน้าจอเขาจะ ขึ้น N ออกมา
แสดงผลแบบนี้เลยนะคะ
อ่าเนี่ยครับ ใช่ครับนี่คือ full ครับก็คือเต็มแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับระบบการทำงานแบบนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราใช้งานอยู่ทุกทุกทุกวันนะครับเดี๋ยวเราสมมุติขึ้นมานะครับว่าตัวยางเราเปลี่ยนใหม่นะครับลมจะไม่มีในยางเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาในตัวเข้าไปนะครับกรณีแบบนี้เราก็ตั้งค่าปอนด์ก่อนเลยนะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่
ค่ะ
นี่เราต้องการสามสิบสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเสียบสายเข้าไป นี่ฮะสังเกตได้ว่าตัวเครื่องจะไม่มีเสียงเตือนหรือเปิดการทำงานนะครับเพราะว่าลมในยางจะไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีแบบนี้เราต้องกดสตาร์ทให้ให้ตัวเขาเริ่มทำงานเองนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาจะเป็นการเติมเข้าไปอัตโนมัติเลยนะครับ
ตัวนี้ใช้เวลานานไหมคะ หรือว่าเขาตั้งไว้ให้แล้วคะช่างตัวที่เติมลมเข้าไปค่ะ
ตัวไหนฮะ อ่าเขาจะมีการวัดระดับของเขาเป็นขั้นตอนอยู่แล้วครับว่าจะมีช่วงแต่ละเฟสแต่ละเฟสเขาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
การเติมก็ไม่นานครับ
ค่ะ จะมีสัญญาณเตือนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่านี่คือเสร็จสิ้นครับก็สังเกตได้ว่าสรุปแล้วนะครับก็คือการทำงานอัตโนมัติของเขาจะมีอยู่สองกรณีนะครับก็คือถ้าเกิดลมในยางมีนะครับเราเสียบไปในล้อปุ๊บเนี่ยเขาจะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับส่วนที่สองก็คือถ้าลมในยางไม่มีเนี่ยเราเสียบเข้าไปปุ๊บเครื่องเขาจะยังไม่ทำงานนะครับเพราะเขาต้องอาศัยแรงดันลมในยางนะครับมาเปิดการทำงานให้เกิดเครื่องนะครับตัวนี้ถ้าถ้าลมในยางไม่มีเราก็แค่มากดสตาร์ทครับผมอันนี้ก็การทำงานอัตโนมัติการเติมอย่างนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง
ค่ะ
vacuum นะครับ vacuum นะครับมีหน้าที่อะไรแล้วก็มี
ค่ะ
ประโยชน์อะไรนะครับคือต้องแจ้งก่อนนะครับว่าลมในยางของเราเนี่ยทุกวันเนี่ยสมมุติว่าเราปล่อยลมในยางออกจนหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปล่อยจนหมดแล้วเนี่ย แต่อากาศหรือว่าลมธรรมดาเนี่ยก็ยังไม่หมดออกจากล้อนะครับมันก็ยังอยู่ในบริเวณรอบๆของตัวโถงนะครับเราต้องมี
ค่ะ
vacuum นะครับเพื่อดูดอากาศที่ยังคงค้างเนี่ยออกไปนะครับเพื่อให้ล้อข้างในของเขาเนี่ยเป็นสูญญากาศเลยนะครับเพื่อไม่ให้มีลมเลยเป็นสูญญากาศเลยนะครับจากนั้นเราก็จะนำไนโตรเข้าไปเพียวๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็จะใช้งานนะครับเราก็กดปุ่ม vacuum ก่อนให้ตัวหนังสือเขาติดก่อนนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ฮะเขาจะมี vac ขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
จากนั้นเราก็ต้องการเท่าไหร่เราก็ป้อนเข้าไปผมจะเอาสามสิบสองนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับเรานำแม่แรงนะครับหรือว่าลิฟต์นะครับยกขึ้นไปให้ล้อมันไม่กดทับนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันซ้อนออกมา นี่ฮะปล่อยจนหมดนะครับแบบนี้นะครับจนสิ้นเสียงแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมครับ ทีนี้ครับแล้วก็นำสายเสียบเข้าไปครับ จำไว้เลยนะครับทุกครั้งก่อนแวคคัมนะครับ เราก็ปล่อยลมในยางโดยการขันศรออกนะครับพอลมหมดแล้วเราก็นำศรกลับไปที่เดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อหัวเติมครับ
ค่ะ
จากนั้นมาที่ตู้ครับเราจะหลังจากที่เราตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทำการกดสตาร์ทได้เลยครับ ตัวเครื่องนะภายในเครื่องจะมีเหมือนเสียงดูดออกมานะครับเหมือนมีเสียงลมรั่วนะครับนี่จริงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นระบบดูดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันใช้ลมภายนอกเนี่ยผ่านตัวหัวดูดนะครับหรือว่าหัวแวคคัมนะครับเพื่อดึงลมในยางออกมาด้วยนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับจะเห็นว่ายางมันเริ่มแฟบนะครับตรงแก้มเนี่ยเริ่มแฟบแล้วเห็นไหมฮะหน้ายางเขาจะจมบุ๋มลงไปครับ
ค่ะ
เนี่ย ตัวเนี้ยระบบของเขาเขาจะบังคับนะครับให้มันเป็นสูญญากาศเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับดูครับดูที่ยางครับเขาก็จะเบ่งเติมขึ้นมาเองครับ เขาจะเติมอัตโนมัติขึ้นมาเอง เนี่ย
วิธีการบำรุงรักษาตัวเครื่องค่ะพี่ช่าง
การบำรุงรักษานะครับด้านข้างเนี่ยครับสังเกตดูว่ามันจะมีกองดักน้ำอยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับเราสามารถกดได้นะครับเพื่อให้เขาถ่ายน้ำออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตัวปั๊มลมของเราเนี่ยบางทีน้ำของเขาค่อนข้างเยอะเราก็ต้องเคลียร์น้ำในถังด้วยนะครับแล้วก็ระบบไฟนะครับอย่าให้ดูว่ามันหลวมนะครับ ก็ใส่ให้มันเรียบร้อยเพราะว่ามันจะมีผลต่อแผงวงจรด้านในนะครับส่วนสายลมด้านล่างนะครับหรือสายเติมลมที่เป็นในล้อนะครับอย่าให้มันหลวมนะครับถ้ามันหลวมปุ๊บมันจะมีอาการที่ว่าเติมไม่สิ้นสุดนะครับอาจจะเติมเกินปล่อยอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัวเกจวัดลมนะครับใช้งานแล้วก็สังเกตดูว่า
ค่ะ
เข็มเขาขึ้นได้ปกติไหมอย่างกรณีลมมันน้อยนะครับเขาทำงานไม่สมบูรณ์เขาเครื่องเขาจะฟองขึ้นมานะครับต้องปั๊มลมใหม่นะครับ ก็ตัวข้างข้างล่างครับคือกองตัวสีเขียวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ก่อนใช้งานทุกครั้งหรือว่าเติมทุกครั้งก็เปิดลมทิ้งนะครับแบบนี้ นะครับเพื่อคลายความชื้นออกที่มันยังตกค้างอยู่ครับอุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าทุกชิ้นนะครับต้องอยู่ในที่ร่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สมควรที่จะมาอยู่กลางแดดนะครับหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มีความชื้นหรือว่าฝนสาดได้นะครับ
ได้
พยายามหลีกเลี่ยงเขานิดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะพี่ช่าง
ครับ
ตู้เติมลมรุ่นนี้นะคะเป็นตู้เติมลมไนโตรเจนรุ่น เอ็น บี ศูนย์ศูนย์สาม สีฟ้าตัวนี้เลยความจุถังนะคะไนโตรเจนอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะแรงดันลมขาเข้านะคะอยู่ที่ หกถึงแปด บาร์แรงดันลมไนโตรเจนนะคะอยู่ที่ หนึ่งถึงแปด บาร์ค่ะความบริสุทธิ์ไนโตรเจนนะคะอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะกำลังการผลิตไนโตรเจนอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาทีตัวนี้นะคะจะมีจอแสดงผลดิจิตอลน้ำหนักตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลกรัมค่ะ สามารถแวคคัมได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีหัวหนีบนะคะ จะเป็นหัวทองเหลืองอย่างดีเลยค่ะ ความพิเศษของตู้เติมลมเปลี่ยนจากลมธรรมดานะคะ ให้เป็นไนโตรเจนสำหรับเติมลมยางรถประเภทเก๋งกระบะทั่วไปได้เลยนะคะ โดยการผลิตนะคะจะผ่านระบบกรองในตัวเครื่องเลย ตัวนี้นะคะ เติมลมได้อัตโนมัตินะคะ ตามค่าที่ตั้งไว้ได้เลย ใช้งานง่ายและสะดวกมากขึ้นค่ะ ยังไงลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โจยาชิ ดอท คอม นะคะ ก็จะมีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำและพร้อมให้บริการลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ